They say
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้ก็อยู่กับเกม LOL ผมก็จะมารีวิวอีกแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะ part ที่ 7 แล้ว skill ติดตัวของไอตัวนี้นะชื่อว่าเซย่าเซย่าเนี่ยก็คือมันจะทำให้แบบวาบาโบนะก็คือ มันก็จะทิ้งขนนกไว้นะ สามารถใช้กับท่าสามเลยนะสำหรับขนนกที่ตกของมัน ยกอย่างนี้นะมันโจมตีปกติมันยังไม่มีผลนะ อ่ะท่าแรกก็จะเป็นการยิงขนนกไปแบบนี้นะ ซึ่งเราก็สามารถดึงกลับมาได้ แล้วก็สามารถโจมตีอย่างนี้ได้ นี่อย่างนี้เลย กดอีกทีก็ดึงขนนกใส่ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูโดนตึงนะ นี่ปาไปแล้วก็อย่างนี้นะ skill 2ก็จะเป็นการแบบนี่ทำให้ตัวเองอะแบบโจมตีแบบไวขึ้นนะ หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ท่าสามคือท่าดึงขนนกนะ ท่า ulti ก็คือจะทำให้เราไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ แล้วก็ยิงขนนกไป5อันแล้วก็อย่างนี้นะปึ๊บโป้งแล้วก็ดึงกลับมาอย่างนี้นะสำหรับตัวเซย่านะครับโพ ตัวต่อมานั่นคือยาซึโอะนะครับทุกคน สำหรับ skill ติดตัวของยาซึโอะเนี่ยก็คือ การเคลื่อนที่เนี่ยจะทำให้ได้รับฟลอร์โดยสามารถดูด้วยแถบทรัพยากรของอันนี้นะ ก็คือความเสียหายแชมเปี้ยนหรือ monster เนี่ยจะสร้างโล่ป้องกัน อย่างนี้นะคือเรายิ่งเดินเราก็จะได้ขีดนี้นะ แล้วก็อีกอย่างนี้คือจะโอกาสติด critical เนี่ยจะเพิ่มเป็น2เท่านะ แต่ว่าความเสียหายเนี่ยจะลดลงนะ จากการติด critical ก็เหมือนของพี่ชายอย่างยูนิเนาะ เนี่ย ก็คือพอเราโดนโจมตีเราก็จะได้โล่ขึ้นมานะถ้าเราหลอดนี้ครบนะเห็นไหมก็จะได้โล่ขึ้นมา ถ้าเรายิ่งเดินก็จะได้โล่นะ skill แรกก็จะเป็นการแทงดาบไปนะครั้งแรกก็ไม่มีอะไรครั้งสองก็ไม่มีอะไรครั้งสามเป็นการปล่อยพายุออกไปนะ แล้วก็ท่านี้ก็คือจะเป็นการสร้างกำแพงลมขึ้นมานะ อย่างนี้เลย เฮ้ยไม่ใช่ผิดท่าผิดท่า โจมตี ไม่โจมตี โจมตี เป็นอะไรของมัน เจ้านี่ให้แกโจมตีฉัน บอกให้โจมตี โอเค นี่ เข้านี่หว่า ก็คือท่านี้มันจะเหมือนเป็นการป้องกัน damage ระยะไกลนะแบบเหมือนเป็นการบล็อกไว้ แต่อันนี้มันยังไม่โจมตีปล่อยมันไปซะ ส่วนท่าสามนี่ก็คือจะเป็นการแบบ พุ่งไปหานะ พุ่งไปฟัน แล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะ แต่ไม่สามารถใช้กับตัวเดิมได้นะไม่งั้นมันจะไม่ reset cooldown เออ นี่สามารถใช้กับท่าแรกนะอย่างนี้นะ โอ้มเป็นการแบบสร้างพายุตอนพุ่งไป อย่างนี้นะ เอาใหม่แล้วกันเอาให้ดูอีกรอบนึง โป้งอย่างนี้นะ ส่วน ultimate ของมันคือจะยังใช้ไม่ได้นะต้องใช้ตอนที่ศัตรูแบบลอยขึ้นนะ กดแล้วก็แป้งแป้งปุ่งอย่างนี้นะ แบบบอกเลยว่าหล่อเท่นะ เป็นตัวที่หลายหลายคนชอบนะในเกมนี้ ตัวต่อมานะครับทุกคนก็มีชื่อว่า ยุมมินะเป็นแมวนะ ถ้า skill ติดตัวของมันก็คือ การโจมตีใส่แชมเปี้ยนศัตรูจะได้รับโล่นะ ดูสิ ก็จะได้รับโล่นะเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย Stop เลย stop เลย อย่าตีป้อมคนอื่นมั่วซั่วไอ้นี่ ส่วน skill ที่หนึ่งของมันก็จะเป็นการสร้างแบบเป็นพลังงานนะ ซึ่งเราก็สามารถบังคับได้นะ ซึ่งขณะใช้เราก็สามารถเดินไปด้วยได้นะ ซึ่งถ้าโดนก็จะเป็นการสร้างความเสียหายนะ ส่วนท่าสองก็เป็นการสิงเพื่อนนะ แล้วก็สามารถใช้ท่านี้ได้สามารถช่วยเพื่อนได้นะ ท่าสองก็เหมือนจะเป็นการฮิวให้นะ ก็ถ้าไม่มีเพื่อนก็จะฮิวให้ตัวเอง มีเพื่อนก็ฮิวให้เพื่อน ส่วน ultimate ของมันก็จะเป็นการปล่อยพลังจากหนังสือนะทำให้ศัตรูโดนตรึงนะ ประมาณนี้ ก็คือสามารถใช้ได้ว้าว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 ประมาณนี้นะสำหรับยูมินะว้าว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 ตัวต่อมาคืออักชานะครับสำหรับอักชาเนี่ยโอ้โห skill ติดตัวก็คือการโจมตีเนี่ยหรือ skill โดนทุกๆ3ครั้งจะสร้างความเสียหายเวทก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ครับนี่พอครบครั้งที่3ก็จะได้โล่แล้วก็อย่างนี้นะ แล้วก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยนะโอ้อย่างนี้นะท่าแรกก็จะเป็นการปานี่ไปนะนี่ก็จะเป็นการปาดาวกระจายบูมแมลงอะไรไปท่าสองก็เป็นการแบบล่องหนประมาณนี้ซึ่ง skill ติดตัวก็คือจะมีความสามารถนะ ก็คือเมื่อเพื่อนเราโดนศัตรูตัวนั้นยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเราโดนไอ้มังกรฆ่านะ หมายถึงไอ้มังกรเอ้ยเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องเล่าเรื่องไปเลยถ้าสมมุติว่าแบบไอ้มังกรตัวเนี้ยมันฆ่าเพื่อนผมใช่ไหมผมก็สามารถฆ่าไอ้มังกรได้แล้วเพื่อนผมจะถูกฟื้นคืนชีพนะนี่คือ skill ติดตัวของ skill ที่สองส่วนถ้ากดก็จะล่องหนนะถ้าเราอยู่ตรงกำแพงก็จะล่องหนแบบถาวรเลยนะอย่างนี้นะskill สองก็จะสามก็เป็นการแบบมีอย่างนี้นะก็สามารถแบบเคลื่อนที่ได้สามารถเคลื่อนที่ขณะใช้ skill ได้แวบแล้วก็เราก็สามารถแบบพุ่งชนศัตรูนี่ได้ ถ้า ultimate ก็จะเป็นการแบบยิงปิ้ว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 อย่างนี้นะประมาณนี้ ตัวต่อมานะครับ ทุกคนชื่อว่าอลิต้านะจะเป็นตัวควายตัวนี้นะครับ skill ติดตัวก็คือได้รับความเสียหายเขาจะฮิวตัวเองนะแล้วก็ฮิวพันธมิตรที่อยู่ใกล้เคียงนะถ้าโดนกระแทกหรือลอยขึ้นเนี่ย skill นี้จะลดลง 10 วินาทีนะก็นี่นะก็คือได้รับความเสียหายแล้วก็แบบเป็นการฮิวนะอย่างนี้เลยอ๋อหลอดยังไม่เต็มรอก่อนรอก่อนเต็มแล้วก็จะเป็นการ ประมาณนี้นะสำหรับอลิสตา ส่วนท่าแรกของอลิสตาเนี่ย เมื่อกดใช้ก็จะเป็นการทุบพื้นนะ ทุบพื้นแล้วก็ทำให้ศัตรูลอยขึ้น ลอยขึ้น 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 แล้วก็ลอยขึ้น อย่างนี้นะ แล้วก็สกิลที่สองก็จะเป็นการพุ่งผลักศัตรูนะ ผลักศัตรูอย่างนี้เลย ไป ไป อย่างนี้โป้ง สกิลต่อมาก็จะเป็นการแบบเป็นการสร้างคลื่นกระแทกนะ แล้วพอเป็นครบปุ๊บ การโจมตีปกติก็จะทำให้เป็นการแบบ stun ศัตรูนะ นี่ครบปุ๊บก็ stun Ultimate ก็เป็นการสร้างโล่ดูดซับอะไรของมันก็แล้วแต่มันเลย โอเค ไปแต่เถอะเยอะเลยฉันคือกระทิงควิด